เดือนนี้ก็ทำบุญได้ก็ทำหรือพญานาค สร้างพระสร้างปู่ฤาษีสร้างอะไรเงี้ยเราก็ไปร่วมบุญกับเขาคนตัวยังเบิกเงินไม่ได้ หรือว่ายื่นเบิกเงินไปแล้วเงินยังไม่ได้อะไรระวังคู่แข่งระวังโดนตัดราคา มีโชค มีผู้หญิงให้โชคเขาจะเอาโชคเอาเงินมาให้เขารู้นะว่าใครทำงานดีใครไม่ทำงานแต่บางทีเขาก็ต้อง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายาชาแนลนะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับการอ่านดวงประจำวันของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 วันนี้เหลือฉลากใบสุดท้ายแล้ว สำหรับที่ 7 อ่านวันจันทร์เป็นวันสุดท้ายของรอบนี้ จะสิ้นปีแล้วจะมีอะไรดีขึ้นไหมวันจันทร์ก็การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
3 days later.
อาจารย์ติดอ่านดวงความรักไว้ให้นะจ๊ะ ก็ติดตามกันไว้ไม่รู้จะอ่านวันไหนเลยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเป็นใบแรกเดือนพฤศจิเนี่ย หรือวันไหนดีก็ดีไปเลยเนาะวันไหนไม่ดีก็ บอกแล้วเริ่มต้นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดือนนี้ก็ทำบุญได้ก็ทำหรือว่าคิดจะบูชาคิดจะเดินทางไปที่ไหนอะไรเงี้ยก็มันมีเกณฑ์เดินทางไปไหว้พระสร้างบุญอะไรแบบนี้บุญใหญ่ต่างๆใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรเห็นใครมีการสร้างอะไรอย่างเงี้ยสร้างพญานาคสร้างพระสร้างปู่ฤาษีสร้างอะไรเงี้ยเราก็ไปร่วมบุญกับเขาคนเกิดวันจันทร์นะอันนี้เปิดมาด้วยการเสริมดวงเลยนั่นแหละมีเกณฑ์เดินทางต่างจังหวัดมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ มีเกณฑ์ ไปทำงานหรือว่ามีเกณฑ์ไปท่องเที่ยวเดินทางในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ สำหรับเรื่องของการงานคนที่เป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้ก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากมีงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่ มีงานค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นงานที่สะสมมานานแล้วหรือว่าพาเป็นงานที่เหมือนทำไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะถึงจะเสร็จเรียบร้อยมันเหมือนกับว่าปิดงานได้แล้วยังเบิกเงินไม่ได้หรือว่ายื่นเบิกเงินไปแล้วเงินยังไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็ต้องไป ตามงานอะแต่ว่าต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในการช่วยเหลือมันถึงจะเสร็จสิ้นมีโอกาสที่จะได้เงินมาแต่มันแค่ยากหน่อยเฉยๆคือมันไม่เรียบร้อยหรือมันไม่ได้ตรงตามสัญญาหรือว่ายังเบิกเงินเล็กเงินน้อยอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมันถึงจะปิดจบสำเร็จเรื่องของการงานเนี่ยมันจะมีงานเข้ามานะเพียงแต่ว่ามันต้องไปแข่งมาหรือว่าได้เป็นบางงานอะไรแบบเนี้ยต้องแสดงศักยภาพหน่อยนะมันถึงจะได้งานมาระวังคู่แข่งระวังโดนตัดราคาระวังการเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ง่ายอะงานที่เอามาต้องดูให้ดีว่ามีกำไรหรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่าไม่มีกำไรเดี๋ยวก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องมา manage แล้วก็จัดการตัวเองให้ดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีผู้หญิงให้โชคตัวกลางอะไรที่เป็นผู้หญิงอ่ะนั่นแหละเขาจะเอาโชคเอาเงินมาให้หรือว่าเอางานมาให้อ่ะถ้าหางานเองไม่ได้ก็ต้องหาคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแหละหางานมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยประมาณช่วงกลางๆเดือนจะมีงานจากผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาให้ผู้หญิงผอมอ่ะไม่ผอมมากนะผิวสองสีอะไรแบบเนี้ยก็ลองไปปรึกษากับเขาหรือของานกับเขาหรือตามงานกับเขาให้เขาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีงานมีอะไรเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำงานเยอะแต่อยู่ในสายตาเจ้านาย เจ้านายเห็นแหละว่าเราทำงานเยอะใกล้โบนัสแล้วไม่เป็นไรเขาเห็นว่าเราทำอะไรแล้วเขาเห็นว่า เราช่วยอะไรบางทีผู้ใหญ่บางคนหรือหัวหน้างานบางคนเขาไม่ได้พูดนะแต่เขารู้ว่าใครทำอะไรนะ แต่บางทีแบบเขาก็แพ้คนประจบคนประจบคนประจบอะนึกออกไหมเหมือนเราอะเวลาใครพูดดีๆด้วยเราก็จะรู้สึกเอ้ยอ่อนยบยาบเขาชมเราสวยถึงจะรู้ว่ามันไม่จริงใจก็เหอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะก็คือเขารู้นะว่าใครทำงานจริงใครไม่ทำงานแต่บางทีเขาก็ต้องคีปไอ้คนที่มันแบบพูดดีๆไว้อะฟังแล้วมันไพเราะจังเลยอย่างเงี้ยเสนาะหูเก็บไว้ข้างตัวหน่อยอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งคนที่ผลงานดีหรอกเพราะฉะนั้นเราก็ทำไปถ้าเราคิดว่าเราปากหวานไม่ได้เราก็ต้องทำผลงานให้เห็นเป็นที่ประจักษ์นะมันถึงจะเห็นชัดอะคนที่ทำงานประจำก็อย่างนี้ก็ระวัง ทะเลาะกับคนที่ทำงานหรือระวังมีปัญหากับลูกค้าหรือกับคู่แข่งอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะประมาณช่วงปลายเดือนแต่ว่าเดือนนี้มันก็จะดีขึ้นกว่าเท่าที่เห็นมันจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาแค่นั้นเองแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วต้องเคลียร์ก็คือเป็นปัญหาที่มันเกิดไปแล้วแล้วมันยังคงต้องตามเคลียร์ในเดือนนี้อยู่แต่ว่าเงินอะไรที่รอคอยอยู่ก็เห็นนะว่าเงินที่รอมานานหรืออะไรมานานมันก็จะเห็นช่วงกลางปีนี้แหละไม่ใช่กลางปีสิกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยแหละ แล้วก็เดือนนี้ก็คือไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ตั้ง แล้วจะผ่านพ้นมันไปได้มีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่ แต่ว่าบางทีเราต้องเข้าหาเขาหน่อยหรือว่าบางทีเราต้องไปตามเขาหน่อยอย่างเงี้ยบางทีคนที่เราต้องขอความช่วยเหลือเขาอาจจะงานยุ่งก็ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาทำให้เราจริงๆอย่างเงี้ยเราก็คือต้องพยายาม ติดตามแล้วกันเราเองก็อย่านิ่งเฉย ประมาณกลางๆเดือนจะมีเงินก้อนเข้ามาเงินอะไรที่เรารอคอยอยู่มันก็จะมีเข้ามา ความรักคนโสดโสดไปก่อน ดูซีรีส์ไปก่อน ปลื้มพระเอกซีรีส์ไปก่อนมันยังไม่เจอใครที่ว่า เข้ามาแล้วมันจะ happy อ่ะแนะนำให้อยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่าแนะนำให้ หาอย่างอื่นทำไปก่อนดีกว่าหรือว่าคุยแบบขำๆเพราะว่าเท่าที่เห็นความสัมพันธ์คนโสดมันจะมาแล้วจบเร็วอ่ะหรือใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยมันก็ยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ยังคิดถึงอะไรเดิมๆอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าเอาตัวเองไปส่องไปดูอะไรใครเขาแล้วกันเนาะ อ่ะคนมีคู่ก็ถือว่าดีขึ้นอย่าทะเลาะกันเรื่องเงินพอเรื่องอื่นถือว่าไปด้วยกันได้ชอบกินอะไรเหมือนกันไปเที่ยวเหมือนกันนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเราทำอะไรทำด้วยกันอย่ามาทะเลาะกันเรื่องเงินแค่นั้นเอง บางคู่นะคุยกันได้ทุกเรื่องเลยพอถึงคุยเรื่องเงินทีไรอะตีกันอีกแล้วอย่างเงี้ยแค่นั้นเองต้องนึกด้วยนะว่าไอ้วันที่ใช้ก็ใช้ด้วยกันนะไอ้วันที่กินเที่ยวก็กินเที่ยวอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็คืออย่าทะเลาะกันเรื่องเงินหรือค่าใช้จ่ายจะทำให้มีปัญหาอย่าโทษคนใดคนหนึ่ง ถ้าเราใช้เงินเก่งเราก็หาเงินให้ได้เยอะๆสำหรับมือที่3แอบหรือคนที่แอบรักใครแล้วกันก็จะเหงาเหงาหน่อย บางทีคนที่เป็นมือที่3เขาอย่างเงี้ยก็คนที่เราคบแล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงเทศกาลหรือในช่วงเนี้ยเขาอาจจะไม่มีเวลาให้เรา ก็อยู่แบบเหงาๆไปก่อน
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียว
อยู่คนเดียวไปก่อนหรือว่า ใครที่เป็นมือที่3เขาแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปกติเขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาหาเราอยู่แล้วช่วงนี้ก็อาจจะยิ่งหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยอาจจะห่างเหินกันไปเรื่อยๆหรือว่าบางคู่เขาพยายามตีตัวออกห่างจากเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยจะก็ดูให้ดีนะว่าท่าทีเขายังเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเห็นว่าบางคนก็กำลังจะตีตัวออกห่าง คนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วเขาตีตัวออกห่างจากเราอ่ะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขมีคู่แล้วก็ยังเหงาก็แต่เราเป็นมือที่3เขาอะเราถ้าเขาไม่ไปเราก็ไปเถอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเท่าที่เห็นแม่งก็ต้องทนอยู่อย่างเงี้ยแหละกลายเป็นว่าช่วงเทศกาลหรือช่วงอะไรที่เราอยากจะมีใครสักคนอยู่ด้วยหรือเวลาเจ็บป่วยไม่สบายอ่ะเขาก็ไม่มีเวลาให้เราอ่ะเขาก็ให้เราได้แค่นี้แล้วถ้าเราเกิดไปยอมอ่ะมันก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้มันไม่ได้มีอะไรพัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามันไม่ได้จำเป็นแบบว่าคนนั้นเขาเลี้ยงดูเราจริงๆเขาให้เงินเรารายเดือนเราสุขสบายถ้ามันยังแคร์เรื่องเงินอยู่อะไรเงี้ยก็อยู่ได้แล้วแต่เลือกแต่ว่าถ้ามันแบบไม่ได้อะไรเลยในณจุดนั้นนะก็พาตัวเองออกมาเถอะเพราะเห็นว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ วันจันทร์ไหว้ศาลหลักเมือง เสริมดวงช่วงปีใหม่ก็ได้หรือว่าเนี่ยเดือนนี้เป็นต้นไปอ่ะก็คือไปไหว้ได้แล้วนะไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ถวายไฟถวายเทียนถวายหลอดไฟอะไรแบบเนี้ยได้ แบบเพิ่มถือว่าเป็นการแก้เคล็ดเพิ่มแสงสว่างให้ตัวเองเนี่ยไหว้ศาลหลักเมืองถวายไฟถวายโคมไฟแล้วก็ดูบ้านตัวเองให้ดีจุดไหนที่โคมไฟขาดไฟเสียไฟแตกอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนนะอย่าปล่อยให้ไปถึงปีใหม่นะต้องเปลี่ยนเลยนะคนเกิดวันจันทร์นะ แล้วก็พญานาคใครสัญญาอะไรไว้เกี่ยวกับองค์พญานาคจะไปไหว้จะไปหาจะไปเยี่ยมจะสร้างจะบูชาจะอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับองค์พญานาคเดือนนี้จะเสริมดวงมากๆก็แนะนำให้ไปไหว้เนี่ยแต่เขาบอกว่ามีสัญญาอะไรไม่รู้กับพญานาคอ่ะ ลองนึกดีๆสิว่าเราไปพูดอะไรไว้ไหมถ้าหนูได้อันนี้หนูจะถวายอัน
นั้นนะคะหรือว่าเดี๋ยวหนูจะรับท่านมาบูชานะคะหรือว่าเดี๋ยวหนูจะกลับไปไหว้นะคะหรือว่าเดี๋ยวหนูจะรับท่านมาบูชานะคะหรือว่าเดี๋ยวหนูจะกลับไปไหว้ที่นู่นที่นี่
สำเร็จแล้วเอาดูสิว่าเอ๊ะเราผัดหรือเปล่าบางคนผัดมาเป็นปีๆแล้วยังติดค้างอยู่เนี่ยเอาไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย สัญญากับพญานาคอะไรเอาไว้ อ่ะบูชาพญานาคก็จะดีสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะ พญานาคศาลหลักเมือง เปลี่ยนหลอดไฟอย่าปล่อยให้ไฟขาดไฟมืดไฟอะไรในบ้านอันไหนเสียหายก็ต้องไปเปลี่ยนนะอย่าทิ้งไว้นานอ่ะประมาณนี้นะผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็ขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะมันก็มีดีบ้างมีไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้เนาะฟังเพื่อความบันเทิงไปแล้วก็ฝากติดตามเรื่องความรัก สัญญาว่าจะทำแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> ขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ